ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มาพูดถึงตัว UST ก่อนเนาะ UST เนี่ยมันจะเป็น stable coin ของอ่า chain Terra นะครับ โดยใช้ Luna เป็นตัว back ผ่านโปรโตคอลนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายหลักการของ UST กับ Luna เนาะ ถ้าตามตามคลิปนะครับอ่าระดับน้ำระดับน้ำของเราจะอยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์เสมอ ถ้าในคลิปนี้นะครับผมก็จะเปรียบระดับน้ำของเราเป็นเสมือนเป็นอ่าราคาของเหรียญ UST เนาะ เหรียญ UST ก็คือเราจะรักษา stable ของมันไว้ก็คืออยู่ที่ หนึ่ง ดอลลาร์นะครับผมแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยที่เป็น supply supply ของเหรียญ UST เนี่ยจะเป็นเหรียญ Luna เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดู ภาพนี้ ภาพนี้ขวามือสีเหลืองก็คือเป็นตัวของเหรียญตัว Luna นะ แล้วก็ตัว machine ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบโปรโตคอลที่เอา Luna เข้าไปปุ๊บโผล่ออกมาจะเป็นเหรียญ UST เนาะ ซึ่งระดับน้ำเนี่ย ระดับของราคา UST เนี่ย เราจะรักษาไว้ที่ หนึ่ง ดอลลาร์เสมอนะครับผม เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการใช้ UST ที่มากขึ้นเนี่ย เราก็จะต้องนำเอาเหรียญเหรียญ Luna เนี่ยเข้าไปในโปรโตคอลมากขึ้นเพื่อแลกเป็น UST มันก็เปรียบเสมือนกับว่าเรามีสระน้ำอยู่อยู่สระหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยตัวพื้นสระน้ำเราจะเป็นอ่าเหมือนเป็นทำโดยเหรียญ Luna แล้วระดับน้ำของเราเนี่ยก็คือเหรียญ UST เนาะพอนึกภาพออกเนาะก็ถ้าเกิดเราต้องการระดับน้ำสระน้ำที่ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นพื้นเราจะต้องกว้างขึ้นเรื่อยๆเนาะถ้าพื้นเรากว้างขึ้นเนี่ยแสดงว่าเราต้องใช้เหรียญ Luna เพิ่มขึ้น โดยที่ว่าระดับน้ำของเราจะต้องเท่าเดิม เพราะฉะนั้นการที่มีคนใช้เหรียญ UST มากขึ้น ก็จะทำให้demand ของของตัวเหรียญ Luna เนี่ยสูงขึ้นตามนะครับผม ถ้าจากกราฟนะผมจะเห็นว่าเหรียญ supply เนี่ยกราฟนี้จะโชว์ supply ของเหรียญ UST แล้วตรงนี้เขาน่าจะเขียนผิดหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะครับ แต่ผมดูตรงนี้นะ ก็จะเป็นตัว supply ของ UST เนาะใน Exchange นะครับผมจะเห็นว่าเส้นเขียวๆเนี่ย all time high นะผมว่าเป็นเป็น all time high เลยของเหรียญ UST เนาะแสดงว่ามีคนใช้เหรียญ UST เนี่ยใน Exchange ที่เพิ่มขึ้นเลยส่งผลให้ราคา Luna ตอนนี้ครับ ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ ดอลถึง เก้าสิบห้า ดอลต่อต่อเหรียญเนาะอืมแล้วเรากลับมาดูตัวนี้กราฟตัวนี้บอกว่าอะไร บอกว่าตอนนี้ UST เนี่ยมีอัตราการใช้ที่มากขึ้นมากกว่าเหรียญใดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ flip ขึ้นมาแล้วเนาะก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันเลยนะครับผมก็คลิปคลิปนี้ก็คุณจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกลไกของเหรียญ Luna กับเหรียญ UST เนาะเหรียญ Luna เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนพื้นสระน้ำที่คอยให้คอยรักษาระดับระดับน้ำก็คือเหรียญ UST ให้คงที่ที่ หนึ่ง ดอลยิ่งมีคนใช้เหรียญ UST มากเท่าไหร่ เหรียญ Luna ก็ต้องใช้เพิ่มมากเท่านั้นนะครับผมเลยส่งผลให้ราคาของ Luna ณตอนนี้ เรียกได้ว่า moon moon เลยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปคลิปหน้าเนาะแล้วเจอกันฮะ